สวัสดีครับ ผมเอรอนจากช่อง Ankle Mania นะครับ วันนี้ผมจะสอนวิธีฟื้นฟู ทำให้อาการรองช้ำดีขึ้น อาการรองช้ำ หรือว่า ผังผืดใต้ฝ่าเท้าอักเสบ หรือเส้นเอ็นใต้ฝ่าเท้าอักเสบ คือชื่อมันค่อนข้างมีเยอะมาก แต่ว่าอาการเดียวกัน <laughs> ขอไปครับผม คือเจ็บใต้ฝ่าเท้าใช่ไหม ส่วนใหญ่คนที่เป็นนะ ตื่นนอนอ่ะ ตอนเหยียบเท้าอ่ะจะรู้สึกเจ็บมากๆเลย แต่พอเหยียบไปอ่ะแต่พอเดินเดินไปสักพักหนึ่งอ่ะ อาการมันก็ดีขึ้น แต่ว่าถ้าคุณนั่งนานๆ แล้วพอคุณเริ่มเดินใหม่อีก มันก็จะปวด นี่แหละครับ เรียกว่าอาการรองช้ำ ผมจะสอนแค่2ท่า ซึ่ง2ท่าเนี่ยผมก็ใช้อยู่ ใช้คือเกือบประจำทุกวันเลยแหละ ถ้าผมไม่ขี้เกียจนะ คือตัวผมเองก็สู้กับโรครองช้ำมาหลายปีเหมือนกัน แต่ถ้าได้พูดว่าหายขาดเนี่ย มันหายขาดยากมาก แต่ว่าท่าที่ผมจะสอนเนี่ย มันก็ช่วยได้ดีระดับหนึ่งเลย ไปดูกันครับ ท่าที่ผมจะสอน2ท่าเนี่ย สามารถทำเรียงกันไปได้เลยนะครับผม ท่าแรกเนี่ยเราจะนวดใต้ฝ่าเท้า นวดเพื่อให้มันรู้สึกสบายก่อน แต่ว่าผมอ่ะจะไม่สอนใช้มือหรือนิ้วนวดนะ ความเป็นจริงอ่ะ คลิปอื่นหรือว่าคุณหมอท่านอื่นเขาก็จะสอนว่า ให้ใช้มือนวดกัน แต่ว่าผมคิดว่าผมใช้อุปกรณ์แล้วมันจะรู้สึกสบายมากกว่า ที่ผมชอบทำนะครับ คือใช้ลูกเทนนิสนี่แหละ คลึงเท้า เอาเท้าเราคลึงเลย หรือว่า บ้านใครไม่มีลูกเทนนิส ใช้ลูกกอล์ฟ หรือว่าใช้ขวดน้ำก็ได้ ถ้าเป็นขวดน้ำใส่น้ำหรือว่าเอาไปแช่ช่องฟรีซให้มันแข็ง ก็ถือว่าเป็นการประคบเย็นด้วยเหมือนกัน แต่ว่าผมเนี่ยจะใช้เป็นเจลแอลกอฮอล์ที่หมดแล้ว มาคลึงนวดแทนนะครับ ตัวอย่างนะครับผม เนี่ยเราคลึงเลยครับผม ใช้เท้าคลึงไปอย่างนี้ นับไป100ที 1 2 3 4 5 6 คือตอนเนี้ย เท้าใต้เท้าผมแบบรู้สึกสบายมาก จะเห็นว่าผมมาใช้บ่อยเกินจนลูกเทนนิสพังไปแล้ว เพราะว่าผมมาทำทุกวันเลย ไม่เป็นไรครับ เราจะใช้ขวดน้ำนี้แทน เนี่ยครับ ตอนนี้จะรู้สึกฟิน ที่เท้ามาก ทำอย่างนี้ครับผมจนครบ100ทีนะครับ เนี่ยคนจะรู้แต่ว่า คือถ้าคนที่ทำแล้วมันรู้สึก คนที่ไปลองช้ำแล้วทำอาจจะรู้สึกว่าเท้าคุณ ได้รับการนวดแล้วแต่รู้สึกสบายขึ้นมาก ผมแนะนำว่าตื่นเช้ามาก็ทำได้เลยครับ เอาไว้ข้างหมอนเลย เอาไว้บนหัวเลย ถ้าทำเสร็จแล้วก็ไปท่าต่อไปเลยครับ ท่าที่2นะครับผม ท่านี้เป็นท่า ที่เพิ่มความแข็งแรงให้กับใต้ฝ่าเท้านะครับผม คือพอเราออกกำลังกายเนี่ยมันเหมือนกับเป็นการสร้างถ้าพูดง่ายๆนะเหมือนเป็นการสร้างกล้ามให้ใต้ฝ่าเท้าครับผมให้ใต้ฝ่าเท้าเราแข็งแรงขึ้น ท่านี้ก็เป็นท่าง่ายๆนะครับผม ท่าเขย่งฝ่าเท้าเอง เขย่งฝ่าเท้าให้ได้15วิ สัก6เซต เขย่งธรรมดาเลยอ่ะ เขย่งเงี้ย เอ๊ะกล้องเห็นไหมน่าเห็นเนาะ เนี่ยครับค้างไว้15วิ นับไป1 2 3ผมนับแล้วหน่อย3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15เนี่ยพักแป๊บหนึ่งพักประมาณ 5-6 วิก็ได้แล้วก็ทำต่อ ให้ได้15วิ6เซต ถ้ามันง่ายมากนะแต่ว่าถ้าหากทำไปนานๆเนี่ยเมื่อยน่องเมื่อย เอ็นร้อยหวายมากเจ้าท่าเนี่ยมันช่วยสร้างกล้ามเนื้อน่องด้วยนิดนึงด้วยนะ อีกมุมนึงนะครับเผื่อมองไม่เห็นนะครับ เนี่ยเขย่งง่ายๆเลย เนี่ยเขย่งนี้นะครับตอนนี้เขย่งอ่ะเราหากำแพงหาอะไรจับก็ได้เพราะเดี๋ยวเราล้ม พอครบ15วิแล้วก็ลงมา แล้วก็ทำอีก ตอนนี้คือตึงนะค่อนข้างตึงพอสมควรเลย ทำให้ได้6เซต15วิพักสักแป๊บหนึ่งระหว่างเซต และนั่นแหละครับผมคือ2ท่าที่ช่วยฟื้นฟูรองช้ำได้ดีมากๆแค่2ท่าเนี่ยก็เพียงพอแล้วถ้าหากพวกคุณดูแล้วไปทำกันนะ คือดูแล้วก็ต้องทำด้วยถ้าดูแล้วไม่ทำมันก็ไม่หายแล้วก็ไม่ใช่ทำแค่วันเดียวมันจะหายนะทำเป็นอาทิตย์อย่างต่ำก็3อาทิตย์นะ ทำเป็นเดือนน่ะ อาการก็จะดีขึ้น แข็งแรงขึ้น อย่าไปพึ่งยา ไปหาหมอนะยาก็ได้แค่ยาแก้ปวดยาลดอักเสบยาแก้บวม อันนั้นมันคือ ปลายเหตุไม่ใช่ต้นเหตุแต่ถ้าคุณออกกำลังกายกายภาพบำบัดทำทุกวันไม่ไหวก็วันเว้นวันอาการก็ดีขึ้นแน่นอนครับผมโชคดีครับ